หลงรักซิ่นผืนนี้มากๆค่ะ สีน้อยๆแต่สวยมากครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินนำเสนอซิ่นเข็นนะคะ เชิงยกลายน้ำอ่างบ้านหาดเสี้ยวค่ะ เป็นซิ่นที่เล่นสีน้อยนะคะ แต่ว่าสวยน่ามองค่ะ มาดูหัวซิ่นค่ะ เลือกใช้สีแดงเพราะอะไร เพราะตัวซิ่นนะคะเป็นสองสีระหว่างดำกับขาว แล้วก็ใช้ริ้วสีแดงในการทอเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งทำให้เข้ากันกับหัวซิ่นนั่นเองนะคะ ซิ่นเข็นนะคะเป็นผ้าที่ทอหลายขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้องนำด้ายมาปั่นใส่หลอดก่อนสองเส้นซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอ เกิดลวดลายตามธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ คล้ายหางกระรอกเนี่ยค่ะ นี่คือเรียกว่าลายจากการเข็นด้าย ลายจากประสบการณ์ของคนเข็นด้ายนะคะ ส่วนบริเวณเชิงนั้นค่ะ เป็นเชิงลายน้ำอ่างนะคะเนี่ยค่ะ ลายน้ำอ่างตามอัตลักษณ์แท้ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ สีแดงนะคะ ริ้วสีทองเข้มๆนะคะ เป็นสีทองคำเลยค่ะ นะคะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวดูบริเวณด้านข้างนะคะ นี่คือด้านข้างค่ะ ยืนสวยๆก็สง่างามแล้วนะคะ แค่พันกับหุ่นเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใช้สีมากๆก็สวยได้ค่ะ ถ้าสีแบบนี้นะคะ หาเสื้อเข้ากับซิ่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็นุ่งได้หลายเหตุการณ์ นุ่งได้หลายงานนะคะ ไม่เบื่อจริงๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในระบุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยค่ะ ราคานะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลย รีบตัดสินใจด่วนๆเลยค่ะ ครูรินการันตีว่าครูรินใส่ใจและครูรินคัดสรรทุกขั้นทุกตอนด้วยมือของตนเองค่ะ สัมผัสผ้าแล้วคุณจะหลงรักผ้าจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เนื้อผ้าดีซักไม่หดและสีไม่ตกแขวนไว้ไม่ซีดด้วยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ฝ้ายอันนี้มีการผสมใยสังเคราะห์ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้สีติดทนนานสวยยาวนานกว่านะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ใช้อยู่เป็นตราแมว ซึ่งเป็นที่เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นของดีทีเดียวค่ะ สนใจนะคะ ติดตามครูรินได้ในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook และหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้แม่คะ พูดง่ายใจดีสำหรับวันนี้นะคะ ครูรินต้องลาไปก่อนนะคะ กับซิ่นราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทผืนนี้รีบทักเข้ามาค่ะ หมดแล้วหมดเลย ครูริน สวัสดีค่ะ